สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก มื้อนี้น้องวุ้น น้องวาย และพ่อดำสิพามากิน
อบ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  <laughs> เป็นเมนูต้มกบครับ
กบ
กบอันบ่าวโจเนาะเพิ่นไปเยื่องครับ มื้อวานนี่ฝนตกแฮงพายุมาเนาะได้เป็นกบตัวใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้จองเด้อขาอุ้ยใหญ่ๆมันนะ
แม่นจ้ะ
ข้าวอุ่ยของน้องวุ้น
เบิ่ง อ่างพี่อ่างน้องเอาทางนี้อ่างเนาะพี่ครับขาอุ้ยใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเป่งๆครับโอ้ยกบ
บ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้
แซ่บๆครับ ต้มใส่ส้มนี่มีทั้ง
ใบมะขาม
ใบมะขาม มีทั้ง
มะขาม
มะขาม เพิ่นว่าเอาแบบส้มปุยรวยบ่น้องวายว่า เบิดมะขามส้มหลายหน่วยครับ ตัวนี้ขาอ้วยใหญ่ๆครับพี่
จองจ้ะ
เห็นบ่ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ ใส่แซ่บๆนำน้องวุ้นน้องวายต้องขอโทษขออภัยเนาะผู้เพิ่นบ่กิน
ขาใหญ่เกิน
แม่นจ้ะ
แต่ว่าทางพี่ลูกพันธุ์ข้าวเหนียวครับ กินได้เบิดว่าซั่น <laughs> ต้มกบของมักซ้ำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
มีเว้าหลายนะหิวข้าวเด้นี่
ต้มกบ
โอ
สิรส้ชาติคล้ายๆไก่เด้อจ้ะ
บ่เชื่อ
บ่เชื่อก็ชิม
ต้องซิม
โอ้ยโหเบิ่ง หอนบ่หอนพี่น้องเบิ่งควันเอาครับ
อื้อหือ
หนึ่งทาเพิ่นไปโรงเรียน มาใส่น้ำกันครับพี่น้องแซ่บๆปานนี้
อื้อหือ
พี่ครับทางแจว
น้ำจ้ะ
แจวแดงๆคือเฮากินต้มอึ่งนี่นะครับ ผักแกมก็มีแต่ผักกาดหิน โอ้ข้าวหอนดีเนาะ จกมาไว้น้ำกันพี่แหละ
ข้าวเนาะ
ข้าวเดียวเบิดแน่ๆ
พี่เอาเบิ่งบาดนี้
คือโหด
ควันตวดๆขึ้นแล้วกินน้ำนองวุ้นพี่แหละครับ
ฮ้อนแหม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
สดคำใหญ่ๆให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะขาโอยมัน
ขอเนี่ยค่ะหนึ่ง
เอาตักเอาเองบ่ได้บ่ครับ
บ่ได้จ้ะ
พุ่นขึ้นมาทางหอดมะขาม นี่
ใส่มือได้บ่นี่
ได้ครับได้เบิดเบิ่งพอดำสิจัดการขาโอย
อื้อหือ
ช่วงนี้ก็ระวังยุงกันเด้อจ้ะ แล้วก็โควิดนำ
อื้อหือ
ดิ้งคะ เบิดแหละ
เบิดแล้ว
บ่เชื่อ
จิ้ม อืออือ
หืม
หอมผักขะแยง
เพลงหยัง
เอ้าน้องวุ้นบ่เคยฟังบ่
บ่เหลือจ้ะ
ตัวใหญ่ เนื้อมันจังหลายครับ
คือเนื้อไก่อีหลี
โอ้ย มักหนังมันนี่แหละพ่อดำ
หวานนำ
ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับ
ส่วนน้อยพี่น้องที่คนบ่กินก็สิไปหาซื้อกินได้พ่อดำ
นี่เด้อจ้ะกระเทียมโทน
กระเทียมโทนก็มาขายนำ
มีทั้งกระปุกน้อยกระปุกใหญ่
หอยก็มานำ
หอย ใส่หอย อ๋อ ว้าว ค่ะ
หนังมันนี่คักเลย <laughs> หมวนคำใหญ่ๆครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮา กบกับอึ่งอันใดแซ่บกว่ากัน
กบ
กบ
แต่อึ่งก็แซ่บเด้อจ้ะมันเพราะว่ามันมีไข่นำ
อึ่งแม่ไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
น้องวุ้นบ่ค่อยกินอึ่ง ถ้ากบนี่น้องวุ้นมักนะ ทอด
ดึงไปใช้บัดนี้
ทอดก็แซ่บ
กินเนื้อคาโตยมัน น้องวายบ่มักกินหนังมัน
หนังมันเลยแซ่บ
น้องวุ้นก็ว่า
ขาอ่อนครับ
ยุงกัดเดะ
เอาเป็นเมนูข้าวแลงครับมื้อนี้ หู แซ่บครับ
ท่าเบิ่งตั้งนาน เพื่อเพิ่นสิรู้
โอ้คนจอยนี่เมาผู้เดียวตัวหนึ่งเลยครับมื้อนี้
โอ้ย โพด โพดโพบักโมพร้าวแตง
หึ บักโมมันพาบักแตงนำได้เหรอ
ถึงใจเลยแม่นบ่ แน่ ขาโอยเฮียไปใส่นอ <laughs> น้องลอยแล้วบ่
น้องวุ่นแน่ๆ
ตัวใหญ่ๆนั่นนี่พอดำแนะนำเด้อครับเผาซะก่อน เผาแล้วก็มาต้มแซ่บมันจะบ่ค่อยคาวเลย
แต่ตอนนี้
ข้าวเดียวเบิด ผักแพรวมาแกมเอา
จองตัวนี้
เอาเลยครับผู้ละ2-3ตัวมื้อนี้
เอ้า ไผกินขามันเบิดแล้ว
No no no
ใบกินเลยครับ
อื้อหื
ซิมเบิ่ง
อ
หนังมันก็กินรสแซ่บ
หนัง
น้องวุ้นก็ว่าโคตรแซ่บเลย หรือเอื้อยว่ามันคาว หมายถึงว่าคาวเดียวเบิดน่ะ เพราะว่าพ่อดำ
นี่ครับขาโอยเอาน้องวายเอาไว้นี่เด้อ เอา
ขาโอ้ย
ขุนครับขุน
คูณให้น้อย
ขุนให้ใหญ่แล้วเนาะจะว่าขุนให้น้อย โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่4ตัวโลกว่า ซื้อน้ำบาโจ เพิ่นขายบ่แพง
ตก
เอาอีกบ่ข้าวนะ
เอาอีกจ้ะ
เอามาปาไว้เผื่อมันสิเย็น <laughs> นี่ จัดให้เลย ข้าวฮ้อนๆ เป่ามนต์ใส่ <laughs> ข้าวฮ้อนอยากติดมือเล็กน้อย <laughs> โอ้สดแจ่วพู้ปาดติโท
โหดโพดโหดโพด
แจ่มเลย
นุ่มซิมหนำมันเลย
ซิมเบิ่ง พ่อดำต้มเองครับมื้อนี้ สูตรฝีมือพ่อดำ
มาสิซดน้ำให้มันเบิดแซ่บหลาย
แซ่บหลาย น้ำก็ยังเอามาเป็นหม้ออยู่ครับ ใบทั้งหัวพี่
น้องหุ่นหูและ เอื้อยไว้แล้วมาของสม
เบิดมะขามกกหนึ่ง
กกหนึ่ง
แม่น
แล้วก็หอมผักขะแยงนำ
กบมันฮ้องแนวใดน้อ ไผได้ยินเสียงกบฮ้องอยู่บ่ ฮ้องเทื่อละคนครับ น้องวายฮ้องก่อน
เอฟเอฟ
กบคนจ่อยฮ้องเอฟเอฟ <laughs> กบคนอ้วนเด้ครับ
อบอบ
โอ้โห อบอบ
คือฮ้องเป็นตาแซ่บนะครับ
เอฟเอฟคือมันไก่ตายแล้วเด้อจ้า
งะขาโอ้ยนี่ครับ ให้น้องจอยนะ
จอย
น้องจอย ซื้อไผ่เลาะมาสิ
ต้มกบสมุนไพร
ซื้อไผ่เลาะ
ขาอวยน้องวุ้นจองครับ ยากอยู่ <laughs> อวยใหญ่ๆเลยเนาะ
แต่ตัวนี้ของน้องวุ้นจองเบิดแล้ว น้องวุ้นจะกินเบิดกับตัวนี้เลย
แซ่บ มื้อใหม่เฮ็ดแนวใดกินเนาะ
เผาถิ่ม
ผัดเผ็ดบ่ รู้จักบ่ผัดเผ็ด
คือปลาไหลบ่จ๊ะ
แม่น ลองบ่
ลองบ่
ขนาดต้มยังแซ่บปานนี้เนาะ ขาอ่อนอย่าให้ขาดเด้อครับ เบิ่ง ลองดูก่อน <laughs> ขาอ่อน
ขาอ่อน นึกว่าขาอ่อน แต่ตอนนี้นะ ย้านเป็นไข้เลือดออก
โอ้ยสุดท้ายนี้ให้น้องวุ้นกินเพื่อแล้วเด้อครับผู้พอดำเพื่อพดแล้ว
ก็พอยุง อิหยังนี่ เนื้อ เนื้อบ่
กบ อบ
เอฟเอฟ <laughs> ก็ไปไว้นี่สงสัย
แซ่บเลยยามนี้
แซ่บจ้ะ
เขากำลังซุ่มกันครับ ซุ่มกันแนวใดกำลังสีสับลาบซุ่มกันคือซุ่มเฮาซุ่มกันแนวนี้แหละครับ <laughs> เขาก็ซุ่มกัน เป็นได้บาดเนี่ย กินซอยน้องวุ้นก่อนครับ
แซ่บ
<laughs> ใบอะไรเนี่ยน้องไม้ พี่น้องเบิ่งอยู่พุ่น น้องไม้บ่กินแน่หั่นเพิ่นว่า
น้องจอยบ่กิน
หาเล่มกินแต่สีนั่นบ่ ข้าวอิ่มบ่
หรือพ่อดำสิให้กินกระดูกมัน
กินได้บ่
ได้จ้ะ
มันตัวใหญ่ครับกระดูก ใหญ่แข็ง
อาจสิแข็ง
พี่ เบิ่ง น้องวายบ่สัน พอดำเฮือบเอง
หืบ สั่นคือหยัง
สั่นก็คือกิน
เดี๋ยวน้องวุ้น บ่แซ่บดอกเอามาให้เอื้อยพี
บ่เป็นหยังจ้ะ
<laughs> ลองนำต้มแห้งนัวครับ <laughs> โอ้ย แซ่บหลาย
เนื้อ
เล็มให้มันเบิด
แม่น เมนูอีสานบ้านๆเฮานี่กินแนวใดก็แซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ
โดยเฉพาะหอยโข่งหอยนาเนาะ
ขายบ่
ขาย
ให้พี่น้องซื้อเนาะ หรือเอามากินเอง
<laughs> มีหยังมันตับ <laughs> คันกบน้อยนี่ดูมันสิบ่แข็งปานนี้เดะ
ยำได้เลยแม่นบ่
อืม
ยำแล้วได้ โอเค พ่อดำยำให้เบิ่งแล้ว พ่อดำยำอันนี้น้องวุ้นเคี้ยวแล้วจ้ะ
กินซอยน้องวุ้นก่อน อิ่มบ่ น้องวายอิ่มแล้วบ่ครับ
อิ่มแล้วจ้ะ
ขายกระเทียมโทนนะแม่ <laughs> น้องวุ้นเอาอีกบ่ หนังมานี่ เอาบ่เอา
เอาอีกจ้ะ
อย่าให้มันย่าง <laughs> กินที่เบิดโลด
อันยังนี่นะพ่อดำ
หนังกบ
กินบ่โลด
<laughs> พอดำได้หัว <laughs> หัวเอฟเอฟ <laughs> หัวเอฟเอฟหัวกบ
ตกลงมันท้องได้ได
โอ้โห
เออว่าเรายังบ่อิ่มนี่หว่า
ขายของแม่น้องวุ้น
หนูบ่ได้หนับมันจ้ะ มา
เนี่ยขายกระเทียมโทนก็ได้ขายหอยน้ำไข่น้ำ
ขายเอง
กระเทียมโทนเด้อจ้า กระปุกน้อย3กระปุก180บาท ส่วนกระปุกใหญ่กระปุกหนึ่ง180บาท แต่พี่น้องถ้าพี่น้องเอา3กระปุก กะสิเป็นโปรโมชันเด้อจ้ากะสิเป็น450บาทจ้า ส่งฟรีจ้า
หอยเด้อจ้าหอยโลหนึ่ง150 บาทจ้า
หอยยังครับหอยยัง
หอยนา
หอยนา <laughs> หอยนาหอยกระต่ายเด้อครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องอุดหนุนนะครับ
ถ้า2 โลก็น่าสิเป็น300 บาท
แม่น ค่าส่งกะคุยกันครับ
5 บาท
พี่น้องทักเข้ามาเนาะ
น่าสิแม่น ตามนั่นแหละ
เดี๋ยวพอดำพี่ทิพย์เขาก็เด้อ
เดี๋ยวน้องวุ้นไข่ก่อนก็ได้จ้ะซดน้ำทาโลด
โอ้ยครับ
ไข่เด้อจ้าไข่ครึ่งแผง250ถ้าว่าไข่หนึ่งแผงก็คือ400 400เกือบ50 แล้ว
เสร็จตับครับเหลือตั้งแต่ ผักขะแยง ครับกับมะขาม น้ำต้มนัวคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หรือว่าเป็นน้ำซุมเฮามากินซุมพี่ซุมน้องนี่บ่ ก็เลยแซ่บเนาะ แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องโอ้ย เหือฟดเลยครับบาดนี้ <laughs> ยามใดบ่าวดำสิบ่เหือฟดโพดคู่มือครับ ยามนี้แฮงยามเอา <laughs> คนก็สิตกห่ำพอฝนเอ้า ผู้เพิ่นบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับ แต่ว่าทางพี่แซ่บหลายครับ <laughs> แม่นบ่น้องวุ้น
แม่นจ้ะ
ลำลาพี่ลำลาน้องนะครับน้องวุ้นบ่ได้ลำลาแต่หึงแล้ว อวยพรให้เพิ่นนำ
โอเคจ้ะ
ครับ
ขอให้พี่น้องบ่มี
ขึ้นต้นคือบ่มีโลดวะ <laughs> ให้มีไหมเอาให้มีเอา
ให้พี่น้องมีเงินหลายหลาย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ถ้า
เงินแสนเงินล้านล้านเนาะ
แล้วบัดนี้ให้พี่น้องซื้อของช่วย ซื้อของช่วยน้องวุ้นแล้ว น้องวุ้นก็ให้พี่น้องเป็นล้านพู้นเดะนี่ น้องวุ้นอวยพรให้น่ะ
ครับพ่อค้าแม่ขายค้าขายร่ำรวยเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันผู้ที่ถูกอุทกภัยทางพี่ก็เป็นห่วงคือกันครับเป็นห่วงเป็นใยเนาะแต่ว่าซอยหยังบ่ได้ครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube ก็ดีอ้าวสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ